งแสนเด็กหน่อยอันนั้นยายก็เอานะ
ค่ะ
อืมบัดมอเลขที่ออกวันที่สิบ สิบหาขึ้นวันที่สิบหานี่ยายมาพันอีกบัดนี้พันพันนอนเขาหูหลานนะ ขวดออกมีแต่โตนอนเต็มกำมืออันนี้พันมีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างสามแปดเด้อสัมพันว่า
อื ม โอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างหมอแม่
โอ้ ยเขาทั้งบนทั้งล่างอันอันงวดงวดนี้พันต่องวดนี่คือเป็นจังซี่นะ
โอ้ ค่ะ ค่ะแม่
ยาย อันก็จักไปยังดอกเขาแต่ว่ามันอยู่เขตเฮาดอกอันรถนั่นเขาแต่มันรถเจ้าของเขาเจ้าคนอียังขึ้นเต็มกด
ค่ะ ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
โอ้ยมองนี่คักคักพี่น้อง อันซีมาหอดมาถึงล่ะ มันเป็นจังไดโทรไปบ่รับสายติ
เออโทรไปบ่รับสาย
โอ้เจ๊ตังบ่รับสายแม่ว่า
อืม
เอาวันนี้มาหอดมาถึงแล้วเว้ากระดู
เออหวัดดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่อีกครั้งนะคะ
เออจ้า
แม่นางรายงานตัวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นะคะ เพราะว่าแม่ว่าเจตังบ่มา เนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เลยบ่เห็นกัน เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง ท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะเดี๋ยวเด้อย่านเพิ่นบ่เห็น ตั้งกล้องก่อนนะคะ
โอ้ยจะมันมาบางหันจะมันเป็นที่เขาคัก
หืม
มันมางวดบางหันจะมันเป็นที่เขาคักจะมันมาได้คัก
น่ะได้แบบใดละบาดนี่
อื มก็ได้แต่ตัวอันเพิ่น อันยายพันเห็นนอนในหูหลานเนาะยายก็ขวดออกมานอนเต็มกำมือผันมีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างสามแปดเด้อสันพันว่าควมเดียวนั่นยายหอนหูเมือ
อื ม อีแม่ ฝัน
อืมพัน
หนูเห็นแต่เบอร์โทรอยู่แต่ว่ามันมาบ่ได้
เออจะแม่น
หนูก็อันบ่ได้โทรกลับเนาะเพราะว่ามันอันมันกระสันชิดแล้วมันบ่ทัน
ก็คือ ก็คิดว่าอันโอ๊ยมันไปทางไกลแล้วอัน
ค่ะ
พันตองวดเริ่มแรกเลยอันงวดที่ผ่านมานี่นะ
ค่ะ
อันเขาจะเอาเด็กหน่อยมาให้ยายสองคน เอ้า ก็คือเอามาให้จังสีก็ได้แท่งแสนเด็กหน่อยอันนั้นยายก็เอานะ
ค่ะ
อืมบัดมอเลขที่ออกวันที่สิบ สิบหาขึ้นวันที่สิบหานี่ยายมาพันอีกบัดนี้พันพันนอนเขาหูหลานนะ ขวดออกมีแต่โตนอนเต็มกำมืออันนี้พันมีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างสามแปดเด้อสัมพันว่า
อื ม โอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างหมอแม่
โอ้ ยเขาทั้งบนทั้งล่าง้
โอ แม่จ๋าแม่เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี ก็ได้เนาะเธอเพิ่นอันนั้นเนาะค่ะเนาะ
เออแมนค่ะ อันอันงวดงวดนี้พันต่องวดนี่คือเป็นจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะแม่
ยาย อันก็จักไปยังดอกเขาแต่ว่ามันอยู่เขตเฮาดอกอันรถนั่นเขาจะเป็นรถเจ้าของเขาเจ้าคนอีหยังขึ้นเต็มก้นรถ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ฝันใหม่
พันไม่อันที่ตองวันที่วันที่สิหนึ่งสิมานี่
อ๋อ ค่ะแม่ ฝันต่อหางเลขบ่ค่ะแม่
อืม แมนค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้นอนตื่นขึ้นก็มันก็แจ้งแล้วตีห้าแล้ว
อืมค่ะแม่
อืมอันตองวดได้อันนี้ยายก็เลยถามว่ามันทะเบียนรถเท่านั้นมันสามแปดแปดบ่แม่นแม่นแม่นว่าฉันลูกชายว่า
อืม อื ม สามแปดแปด
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วก็ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แต่ว่างวดนี้มาฝันอีก
มาพันอีกมันมันมันคนละเรื่องมันคนละช่วงอยู่อัน
อ่า มันคนละสุด มันคนละรอบ
มันคน มันคนละรอบแต่ว่าหวยออกนะมาพันเขาเอาของขึ้นรถมันเต็มก้นรถเนาะ
อื ม อืม
มันก็ว่าแน่เนาะอย่างว่ายายนักที่สุดคือแปดแปด
อ๋อ สามแปดมันออกไปแล้ว มันแม่ก็เลยคิดว่ามันจะเหลืออยู่แปดแปด
แม่น
เพราะว่ามันมันหนักอยู่ในรถเฮานี่มันแม่นบ่
มันเต็มอยู่ในรถถ่ายรถเลย
มันเต็มอยู่รถ มันเต็มอยู่ท้ายรถเลย
เอ อ
โอ้ ค่ะ
หอยจนเห็นว่าจังได้อันรถผมพ่วงอันที่เขาหอยคล้องไปใส่นะ
ของนั่น
แม่น
เต็มรถ
เต็มรถ
หนักอึ้งตึงบ่แม่
อืมก็เลยว่าโอ้ยลูกเอ้ยสาธุคันสีโพดสีไฟก็
ค่ะ ค่ะแม่
ให้ให้ให้เพิ่นหาไว้ในเด้อลูกเอ้ยแต่ว่าอันมันก็คือเนาะบ้านเลขที่มันก็แปดสามเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเขาก็ว่าสิมาวันที่ยี่สิบสี่มันเคยออก
อืมหมายความว่า
อันรถนะอยู่ในเฮือนนะ
มันเคยออกแบบนี้ช่วงนี้บ่แม่
มันเคยออกว่าเออแมน
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้บอกกับสาธุเนาะ
ค่ะ
เขาอีกแน่พันมันกับบ่ได้เกี่ยวกันกับรถบ่ได้คืดเนี้ยกับรถนะ
ค่ะบ่ได้คิดแต่ฝันถึง
ปันถึง
อื
แต่ว่าเขาเอาของให้นี่ให้หลายจนมีหมองที่ว่าง
ม อืม เอาขึ้นเต็มรถเลยบ่ค่ะแม่
เอาขึ้นรถเออเอาขึ้นเต็มรถเลย
อืม ค่ะ แม่ก็เลยคิดว่าบ่แน่เลขรถอาจจะเข้าอีก
นั่นแหละ
แต่ว่าเลขหน้ามันเข้าไปแล้ว
เด็กน้ำมันเข้าไปแล้ว
มันเหลืออยู่แปดแปดสิบ่ค่ะ
แมนค่ะ
อืม บ้านเลขที่แม่เท่าไหร่คะ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามก็ออกไปแล้วอีก
แมน
โอ้ พี่น้องก็บ่แน่มันก็มีบนมีลางเนาะ
จ้ะ
กันไว้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ก็เลยว่าอันนักใจที่สุดคือแปดแปด
ค่ะ
มันก็มีสามตัวเนาะสามตัวหน้าสามตัวหลังคันหาเพิ่นออกไปเพิ่นก็สิมาออกตัวนี้ก็เป็นได
ค่ะแม่ อืม ค่ะ
สามหน้าสามหลังนี่
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าว่าเอ้ยลูกเอ้ยหาไว้ให้แม่ในเด้ออันที่พันอันงวดก้อนน่ะก็คือกันเด้ลูกละหาให้แม่ในเด้อ
อืม ค่ะ
สองสอง
อืมหาให้
เพราะว่าเด็กหน่อยนั่นมาขันสิบสอง
ค่ะ
น้ำเด้อบอกคน
อืม
อันบอกบอกร้านน่ะนะเขาอยู่กรุงเทพ
สิบสองกับสองสอง
มันอันมาดเพิ่นว่าเลขหนึ่งน่ะมีแต่อันว่าซั่น
อ๋องวดที่แล้วฝันใดก็ให้เขาหาให้อยู่แต่มันอั้น
ลักหนึ่งเออ อืมมันอันเขาว่า
ค่ะ
ก็ไล่มาหอสิบสามสิบสี่พี่ละ
ค่ะ
มันเขาเขาเขาอ่านเบิดก็เลยบ่ได้
บัดใดก็ได้ตัวมันบ่ถึงเนาะแม่เนาะ
เออ
นะคะ
นั่นแม่ก็
แม่โทรไปอยู่มันเวลาไก่กระชั้นชิดหนูเลยบ่ได้ลงเพราะว่าคิดว่า
จ้ะ
เอฟ ซี ก็คือสิแบบ มันสิบ่ทันน่ะนะก็เลยบ่ได้ลง
แม่น แม่น
บัดนี้ก็เลยว่า ถือว่างวดที่แล้วน่ะเพิ่นได้เลขก็จริงแต่เฮาบ่ได้ลงคลิปแต่มื้อนี้ก็สิขออนุญาตเอาคลิปมาลงให้
จ้ะ
เอฟ ซี บ่แน่เทื่อ คุณแม่เพิ่นฝันแม่นต่องวดเนาะค่ะเนาะแม่นาง
จ้ะ พันตองหวดอยู่หวดนี่ก็ได้แต่ว่า
งวดที่แล้วนะคือฝันเห็นเด็กน้อยเนาะแม่เนาะ
พันเด็กหน่อยเขาเอามาให้เลยสองคน
เด็กน้อยเอามาให้สองคนเด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งบ่แม่
เออเขา แม่นเป็นหนึ่งแล้วมันแบบมันไปออก
สองก็เป็นสองสิบ่
มันออกสองหนึ่งก็สองสองหนึ่ง
แมนสองสองหนึ่ง
บัดนี้มอมาวันที่สิบห้านี่มาพันอีกบัดนี้พันนอนของหูลูก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขวดนอนออกมาค้นข้างๆเนี่ยว่าสามแปด
โอ
ไหนนะ
้
โอ้ยจะแม่น
คนข้างขวางมาเอินเละใส่อีก
เออสามแปดนะเพื่อนว่า
ว่าสามแปดเบาชัดๆเลยบ่
เออรถหูเมื่อบัดนี้
เพิ่นห้องดังอยู่บ่แม่
ว้ายกระดังขนาดเนาะ
โอ้
สามแปดท่านเพิ่นว่าคือจังคือจังเจ้ากับข่อยเขาผัดนั่งอยู่ข้างจังสี่
ค่ะ ค่ะ
ข่อยกับร้านผัดนั่งอยู่จังสี่อันโคตรจะขวนนอนออกในหู
ค่ะ ได้ยินคักบ่ให้ถามเนี่ย
โอ้ ไม่ยิ่งคักคัก
อื ม
โอ้
แสดงว่าฝันสองเทื่อเนาะรอบที่แล้ว
พันสองเทืองวดวังหันนั้น
อืมแสดงว่าเพิ่นย่ำตัวเลขเฮาคือดวงบ่มีแต่อีแม่
อืม บ่มีดวงก็จะว่าแม่
ดวงบ่สัมพันธ์กันแท้นี่ฮะ
ตื่นลุกมาแม่กับเผาออกมาหางัวนี่นะ อันนอนดู
หนูก็เห็นเบอร์โทรแม่อยู่แต่ว่าหนูอันเอ้าว่ะลงบ่ทันแล้วล่ะพี่น้องก็ลงไป
เออ
เอฟ ซี บัดสิดาอีกก็ว่ามันมาบอกซาแท้สิวางสินะเลยบ่ได้ลงแม่
แต่ว่าเหล็กลักหนึ่งนั้น อันปัดหันโตให้ร้านซื้อให้บ่ได้
แต่ว่าก็ บอกเขาซื้อให้อยู่แม่นบ่
เออมันบ่ได้
เป็นเลขอันเนาะแม่เนาะ
มันเป็นเหล็กอันว่าหัน
ค่ะ บอกว่าสามแปด
สามแปด บ่แม่นคืนเดียวกันเด้อันที่เบาเด้อ
ดังซ้ำใดเพิ่นบอกนั่น
โอ้ย
เพิ่นห้องดังซ้ำใด
สามแปดสามแปดเขาว่ะ
สามแปดสามแปดสิบ่
เออเออเออ
โอ้
เว้าก็สาธุจะแม่นเพิ่นอยากให้ได้แต่ว่าเว้าก็
อื ม
สาธุอันนี้เรื่องนี่
เจ้าที่เฮ้ยหยังแม่ฝันอยู่เฮือนเฮ้ยฝันอยู่หน้า
จะ อยู่อยู่เฮือน
บ่แม่นผีหน้านี่บ่ไปหาแม่บ่
แล้ว
บ่ เคยได้น้ำเพิ่นอยู่บ่เจ้าให้เจ้าหน้า
อันเจ้าให้เจ้าหน้านี่ก็ อันเทือนหนึ่งเนาะ
อืม
ก็ว่าบ่อันนั้นก็มัน แม่ผัดใส่เยอะแบบว่าใส่อยู่ในห้อง
ค่ะ ใส่เนื้อใส่แย่งนี่บ่
เออ อันมันอันห้อยไตนะ
จ้ะ ค่ะแม่
สามเจ็ด ออกสามเจ็ดอีหลีอยู่ในอยู่ใน้
โอ
ในหน้านี่เด้
จ้ะ
ในห้องเห็นอยู่ตอนเจ้าขามไปขามมา
อืมเห็นอยู่ ค่ะอื
นั่นแหละ
ม
เพิ่นก็ออกให้คักอยู่ ก็แต่ละหอยเนาะหอยเพิ่นไตเนาะมันแย้งมันก็เป็นอันนั้น
อืม ค่ะ เป็นตัวเลขเลย
เป็นตัวเลขเลย
อืม
ก็ได้อยู่ดอกเทือนั้น
ค่ะ
สามสิบบาท
เอาบัดนี้งวดนี้เด้อพี่น้อง
งวดนี้นั้น
ย้ำความฝันในแม่
แม่พันว่ามันเขาจะเอาของขึ้นรถเต็มถ่ายรถจนบ่มีหมองหอย
ค่ะแม่ ค่ะ
อันของอยู่ในรถนะ
หลายบ่แม่
หลายก็จะว่าบัด
มีหยังแน่แม่มีหยังแน่อยู่ในรถ
แบบว่าเขาจะใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงยังอ่ะน่าแล้วใส่อันถุงกบแก็บมียังหอยใส่
อืมอย่าคือรถพุ่มพวงนี่บ่
แมนคือรถผุ่มพ่วง้นี่ก็
โอ
จังมียังแหน่มียังแหน่เขาแต่ว่าเขาขนขึ้นหันมันเต็มรถนะ
อืม มีคนขนขึ้น
เออมีคนขนขึ้นหอยหอย
ขนหลายจนเต็มพุ่นบ่ค่ะ
จนเต็ม
อืม
ก็ตื่นขึ้นมาก็เลยโทรว่าลูกเอ้ยอัน
ค่ะ
เหล็กรถมูเฮานั่นสามแปดแปดบ่
ค่ะ
แม่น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 สันเพิ่นว่า
อืม
ก็เขาก็สิมาวันที่ มีสิบสี่เดือนนานี่แหละ
ค่ะแม่
ปกติมันก็เคยออก
อืม
เคยออกกันแต่ว่าเขาสิอวยมาบานบ่ออกเหล็กรถก็ออกเหล็กเฮือนนะ
ค่ะอื
มันผัดออกไปแล้วเหล็กเฮือนบัดนี้
ม บ่ออกเลขรถก็ออกเลขเฮือน
อืม
เลข เลขเฮือนก็ออกไปแล้วเลขข้างหน้ารถก็ออกไปแล้วเหลือแต่ตัวท้ายมันแปดแปดสิบ่แม่
เหล็ก แมนแมนแมนค่ะยังแต่แปดแปดที่นักใจที่สุดคือแปดแปดเดือน
นักอึงตึงบ่ตัวนี้
นักอื่นตึงอยู่กันจะว่า
ถ้าแม่นจัดก็จัดนักตัวนี้บ่
จัดนักตัวนี้แล้วแปดแปดนี่แหละ
อ๋อ
ขันออกวันเสาร์นี่ก็แน่นอนอยู่เลย
อืม
มันเบิ้ลเลขวันเสาร์
แม่นบ่แม่
แมน
เลขสัญจรพร้อมได้งวดนี่
บอก
เชียงใหม่ว่าซั่น
อืม
เลขสัญจรแม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้หรือเปล่า
แมน
<laughs> เอาพี่น้องนะคะก็จะสรุปนะคะว่าเป็นตัวเลขแนวทางของแม่นางนะคะแม่นางฝันแม่นนะคะงวดที่แล้วก็ถือว่าฝันได้สองหนึ่งแล้วก็สามแปดนะคะอย่าถามนะคะว่าทำไมไม่มีคลิปเพราะว่าไม่ได้ลงเน้นตัวได้แม่
อืม เน้นเน้นแปดแปด
แปดแปด
แมนหางเดียวนี่แหละ
กับหยัง หางเดียวเม็ดเดียวบ่
จ้ะ
ย้ำเลย
ย้ำเลย
ตัวได้แม่
แปดแปด
แปดแปด นะคะอ่ะสรุปว่าจะได้ก็แม่
คันเน้นเน้นที่สามต้นนะคันอยากได้สามต้นนะคือสามแปดแปดเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
เอาตัวนี้บ่แม่
จ้า
อ๋อถ้าอยากได้สามตัว
จ้า
ให้เอาตัวได้เกาะ
สามแปดแปด
อยากได้สามตัวแม่บอกว่า งวดนี้จัดไว้เลยสามแปดแปดนะคะท่านผู้ชม